คุณพี่ขายอะไรอยู่คะ
ขนมปากหม้อค่ะ
ขนมปากหม้อแล้วอันเนี้ยคะก็คือปากหม้อเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
แล้วทำไมมีคนละสีอะคะ
อันนี้เป็นอัญชันอันนี้เป็นใบเตยค่ะ
อ๋อ ขอขอชิมสักอันได้ไหมคะ ขอบคุณค่ะ
เห็นไหมคะคุณผู้ชมในตลาดเนี่ยก็จะมี
แหม แม่ค้าใจดีค่ะเรายังไม่ได้เริ่มทำอะไรกันเลย
ใช่
แล้วก็ได้ของฟรีมาอีกแล้วไหนลองชิม
เราก็ต้องเริ่มแล้ว เดี๋ยวป้อนให้ไหมคะพี่แป้ง
เอาค่ะ
พี่แป้งคะทราบไหมคะว่า ตลาดเนี่ยนะคะมีหลักฐานปรากฏชัดเจนเนี่ยมาจากสมัยกรุงศรีอยุธยานะคะ
อืม อืม
เพราะว่า ในสมัยนี้นะคะก็เขาจะมีการเรียกตลาดค่ะว่าป่าค่ะ ถ้าเป็นผ้าไหมเนี่ยเขาก็จะเรียกป่าผ้าไหม แต่ว่าถ้าเป็นปากหม้อเนี่ยเขาก็จะเรียกป่าปากหม้อค่ะ
อ๋อค่ะและในต้นของสมัยเอ่อกรุงรัตนโกสินทร์เนี่ยนะคะ
อืม
เขาก็ได้มีการสร้างแพขึ้นมาค่ะ เพื่อที่จะเป็นเอ่อการเก็บสินค้า
ค่ะ
ก็ถ้าเปรียบเสมือนในปัจจุบันนั่นก็คือเป็นโกดังเก็บสินค้านั่นเองค่ะ
อืม ค่ะ
อืม
แล้วในการเก็บสินค้าเนี่ยนะคะ ในตลาดน้ำเนี่ยจะทำให้การจราจรทางน้ำเนี่ยค่อนข้างที่จะคับคั่ง
โอ้คับคั่งมากๆเลยค่ะจนทำให้รัชกาลที่สี่นะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ได้ท่านทรงย้ายตลาดน้ำ
อืมขึ้นมา
ขึ้นมาอยู่บนบก
ใช
และทราบหรือเปล่าคะว่าตลาดบกแห่งแรกของเมืองไทยคือที่ไหน
่
ติ๊กตักติ๊กตักต้นหมดเวลา
ไม่รู้อ่ะที่ไหนอะคะ
ตลาดนางเลิ้งค่ะและตลาดน้ำนะคะที่รู้จักกันดี
อ๋ อ ที่เคยได้ยินเคยได้ยินข้อนี้ขอตอบ
อ่าตอบตอบตอบ
ตลาดตลาดน้ำดำเนินสะดวก
ถูกต้องแล้วค่ะ แหม
ดีใจมีอะไรเป็นรางวัลหรือเปล่าคะ
มีค่ะเพราะพี่แป้งเห็นตรงนั้น
อืม
แปลกๆคืออะไรเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะคะ ว่าตรงนั้นคืออะไร
เจ้า
สวัสดีค่ะพี่ค่ะ
เจ้าสวัสดีค่ะ เจ้า
ในในข้าวหลามนี่ขอฝากขอวางหน่อยนะคะ
อันนี้ค่ะถามได้เจ้า
ขอวางหน่อย ในข้าวหลามเนี่ยค่ะ
อันอันนี้แบบใช่ข้าวหลามค่ะน้องเป็นหลามปลาค่ะ
หลามปลา
เจ้า
หลามปลา
ค่ะ เคยทานหรือเปล่าคะหลามปลา
นี่นะคะคุณผู้ชมเขาเรียกว่าหลามปลานะคะ
หลามปลา
ลักษณะข้างนอกเนี่ยดูเหมือนข้าวหลามนะ
แล้วข้างในมีอะไรมีปลาอย่างเดียวเลยเหรอ
ก็จะมีเป็นปลาช่อนนาค่ะ แล้วก็ปลาปลา เป็นปลาช่อนแต่ว่าเป็นปลาเลี้ยงอะค่ะ ปลาใหญ่ปลาเล็กแล้วแต่
เป็นตัวตัวอยู่ข้างในเลยเหรอ
ใช่ค่ะผสมเครื่องเทศของทางเหนือค่ะ ของเชียงใหม่
แล้วก็เอาไปนึ่งเหรอคะหรือว่า
ไม่ไม่นึ่งค่ะก็คือเอ่อเอาไปคลุกกับเครื่องเทศก่อนค่ะ
เอาไปเผา
แล้วก็มาเผาอีกทีนึงค่ะ
คือใช้เอากระบอกไม้ไผ่นี้ไปเผาใช่ไหม
ใช่ค่ะ แล้วก็ปลาก็ หลายขั้นตอนนะคะน้องค่ะ
อันนี้ก็คือแบบโบราณเลยใช่ไหมคะ
โบราณค่ะ
แสดงว่าคนสมัยก่อนทางภาคเหนือเนี่ยเวลาที่เขาจะออกไปหา
อืม
เอ่อเข้าป่าอย่างเงี้ยเขาก็เอา
ใช่ค่ะ
พวกเตาอะไรหิ้วใส่ไป
ถูกต้องแล้วค่ะ
โอ้โห
ใช่ไม่ว่าจะเป็นผักหรือว่าอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นผักหรือว่าจะเป็นประเภทปลาก็เหมือนกันก็คือใช้กระบอก เพราะว่าคนสมัยก่อนภาชนะยังไม่มีใช่ไหมคะก็คือใช้ตัวนี้ได้ค่ะดูได้
ขอขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตนะคะ
สะท้อนถึงภูมิปัญญาของคนไทยนะคะว่าการที่ค่นไทยเราเนี่ยรู้จักนำสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวเนี่ยมาประยุกต์ใช้กับอาหารการกินนะคะคุณผู้ชม
นี ขอบคุณค่ะแหมเห็นอย่างนี้แล้วนะคะเราก็อดที่จะปลื้มกับภูมิปัญญาของคนไทยไม่ได้ค่ะ
ค่ะ
อย่างนี้เราไปรับชมสิ่งดีๆที่น่าสนใจในช่วงเกษตรศาสตร์นำไทยกันดีกว่าค่ะว่าวันนี้เกษตรศาสตร์นำไทยจะมีอะไรมานำเสนอพวกเรากัน
ใช่ค่ะ ส่วนพวกเราสองคนนะคะก็ ขอไปชิมปลาช่อนก่อนแล้วก็ขอไปเดินดู ตลาดที่ พวกเราชอบ
นะ โอ้ยพูดน้ำลายน้ำลายล้นเดี๋ยวกลับมาพบกันค่ะ
พบกันช่วงหน้านะคะ
สนับสนุนโดยบริษัทเอเชียแปซิฟิกปรินติ้งจำกัด
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกันเช่นเคยครับกับเกษตรศาสตร์นำไทยกับผมเจษฎามณีรัตน์ครับพบกันแบบนี้ทุกสัปดาห์และแน่นอนครับเป็นช่วงเวลาของการนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับผลงานวิจัยจากรั้วมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นำมาฝากคุณผู้ชมเป็นประจำทุกสัปดาห์ครับแต่ว่าวันนี้จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรและที่ไหนนั้นไปติดตามชมพร้อมๆกันครับ จังหวัดเพชรบูรณ์ตั้งอยู่ในภาคเหนือตอนล่างซึ่งมีพื้นที่ที่มีอุณหภูมิและความสูงจากน้ำทะเลที่เหมาะสมต่อการปลูกพืชเมืองหนาวที่ไม่ต้องการอุณหภูมิต่ำมากนัก อย่างเช่นพลับแต่ทว่าพื้นที่เหล่านั้นยังคงถูกนำมาใช้ประโยชน์ได้อย่างไม่เต็มที่โดยเกษตรกรส่วนใหญ่มักจะปลูกพืชล้มลุกอย่างเช่นกะหล่ำปลีข้าวไร่ที่ปลูกกันมานานซึ่งก่อให้เกิดการกัดเซาะของหน้าดินในช่วงฤดูฝนทำให้หน้าดินได้รับความเสียหาย ดังนั้นสถานีวิจัยดอยปุยและสถานีวิจัยเพชรบูรณ์สถาบันค้นคว้าและพัฒนาระบบนิเวศเกษตรมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จึงได้ทำการส่งเสริมให้เกษตรกรหันมาปลูกพลับซึ่งเป็นไม้ยืนต้นที่ได้ชื่อว่าปลอดสารพิษขึ้นมาทดแทนไม้ป่ายืนต้นและไม้ล้มลุกอื่นๆเพื่อป้องกันการพังทลายของหน้าดินช่วยรักษาความอุดมสมบูรณ์ของพื้นที่ที่เคยเป็นป่า ซึ่งถือว่าเป็นการทดแทนธรรมชาติและที่สำคัญพลับยังเป็นพืชเศรษฐกิจที่สามารถสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรในระยะยาวได้อีกด้วย
ในส่วนของโครงการถ่ายทอดเทคโนโลยีการ ปลูกพลับในที่สูงเนี่ยนะครับเรา ได้รับงบประมาณจากสถาบันวิจัยและพัฒนาแห่งมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพื่อที่จะขึ้นมาส่งเสริมเรื่องของการปลูกไม้ผลไม้ผลยืนต้น นะครับเพราะว่าในบริเวณแหล่งของของที่สูงของเพชรบูรณ์ ซึ่งซึ่งต่อเนื่องมาถึงพิษณุโลกในเขตภูหินร่องกล้าที่เรายืนอยู่ที่นี่นะฮะ เกษตรกรส่วนใหญ่เนี่ย ปลูกพืชล้มลุก เช่นกะหล่ำปลีนะครับซึ่งก็เป็น พื